ด้วยรักและปลาทู ตอนที่2ผมไม่ชอบกินไข่ พอวันรุ่งขึ้น ปกติเฉกเช่นทุกวัน แต่สิ่งที่แปลกจากเดิม คือผมพยายามมองหาเขา แต่ผมไม่เห็นเขา บางทีได้เพียงกลิ่นเท่านั้น ผมจะพยายามส่งเสียงร้องให้เขามาหาผม แต่เขาไม่มา เหมือนเขาจะไม่ได้ยินเลยด้วยซ้ำ หรือบางครั้งอาจจะได้ยินแต่มองไม่เห็น การภาวนาที่ไม่สมหวัง พระเจ้าไม่ได้ยินคำขอของผม หรือท่านตั้งใจจะขัดขวางผมกันแน่ หลังจากนั้น ผมส่งเสียงร้องทุกวัน บางวันผมเห็นตัวเขา บางวันผมไม่เห็น บางวันเขาได้ยินเสียง และพยายามมองหากลับไม่เห็น บางคราวผมเดินตามเขาแต่ไม่ทัน คล้ายว่า เขากำลังรีบจะไปไหนสักแห่ง เหนื่อยใจเหลือเกิน ทำอย่างไรก็เหมือนไร้ผลไปเสียทุกอย่าง อยากให้เขาสัมผัส อยากให้เขาลูบหัว อยากให้เขาเกาคาง อยากถูกเขาอุ้ม ผมโลภมากไปหรือเปล่า ผมอยากให้เขากอดผม ผมโลภมากเกินไปไหม พิการยังไม่พอ ความจริงเขาไม่ได้ตกหลุมรักผมหรอก ผมนี่แหละ ที่ดันไปตกหลุมรักมนุษย์เขาเต็มเป่า ชะตาของผมถูกขีดมาแบบไหนกันแน่ ผมเพิ่งเคยตกหลุมรักใครสักคนเป็นครั้งแรก และไม่เคยมีความสัมพันธ์หรือความรู้สึกเหล่านี้ระหว่างแมวด้วยกัน และผมควรจะทำยังไงอ่ะ ผมคือแมว ย้ำอีกทีผมเป็นแค่แมว ผมพูดภาษามนุษย์ไม่ได้ ถึงผมจะเข้าใจมันก็ตาม วันเวลา ผ่านร่วมเดือน ผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์ เวลาของผมกับเขามันช่างสวนทาง บางทีคงไม่มีวันมาบรรจบ ควรหวังพอประมาณ หวังเกินไปรังแต่จะทำให้เจ็บปวด ผมมักจะเดินไปที่ที่มีกลิ่นเขาติดอยู่ สิ่งนั้นแม้เพียงน้อยนิด ก็สามารถทำให้ผมมีความสุขได้ ผมกับเขาห่างไกลกันเหลือเกิน เกินกว่าจะมารักกัน ผมควรทำใจ ทั้งที่รู้อย่างนั้น ผมก็เลิกรักเขาไม่ได้อยู่ดี เจอกันแค่ครั้งเดียว ผมมันบ้าไปแล้ว ทำไมถึงต้องมารักเขามากขนาดนี้ เขาเคยให้ข้าวผมไหม ก็ไม่เคยนะ ผมได้รับเพียงอย่างเดียวก็คือ แววตาคู่นั้นที่มองมา ผมเพียงคิดแต่ว่า หากได้อยู่เคียงข้างเขา คงจะมีความสุขน่าดู วันนี้ผมเดินจนเหนื่อย ผมจึงขึ้นบันไดและไปนอนซ่อนตัวอยู่ชั้นบนสุด ซึ่งจะมีพื้นที่กว้างพอประมาณ นานๆจะมีมนุษย์เดินผ่านมาสักที ทำให้ผมได้พักผ่อนอย่างไร้กังวล ผมนอนได้สักพัก ผมสัมผัสได้ถึงกลิ่นของเขา เริ่มแรกได้กลิ่นเจือจางไปกับอากาศ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา กับกลิ่นซึ่งเริ่มเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ กลิ่นอันแสนอบอุ่นดังพระอาทิตย์ของเขา ใช่ ใช่จริงๆด้วย นั่นเขานี่ เมียว เมียว ผมส่งเสียงร้องออกไป ได้ยินเสียงผมหน่อยสิ หันมามองผม ผมอยู่ตรงนี้ เห็นผมไหม เมียว เมียว นี่เห็นผมหรือยัง เงยหน้าขึ้นมามอง ผมนอนอยู่ตรงนี้ เมียว เมียว แย่ ทีนี้เสียงดังเกินไป เสียงเครื่องจักรซึ่งดังเกินไปคงกลบเสียงผมไปหมดแล้ว เมียว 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 ครั้งนี้เปล่งเสียงร้องจนสุดเสียง เขากำลังจะเดินผ่านผมไปแล้ว เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งไป เมียว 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 ลองอีกครั้ง เมียว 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 เป็นผลไหมชโย เขาเงยหน้าขึ้นมาแล้ว เขากำลังมองหาผม ดูเหมือนจะไม่เห็นด้วยซ้ำ ไม่ได้การ ผมลงไปหาเขาเองเลยดีกว่า ในรอบหลายเดือน ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน ผมได้เจอกับเขาแล้ว ผมได้เห็นใบหน้าของเขาแล้ว ถึงจะไม่ชัดเท่าที่ควร ผมคิดถึงเขาเหลือเกิน เมื่อเขามองไม่เห็นผม ขาเขากำลังจะก้าวเดินอีกครั้ง เดี๋ยวสิ เมียว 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 เสียงร้องทำให้เขาหยุดชะงัก และหันมามองผมอีกครั้ง ผมเร่งวิ่งลงบันไดเท่าที่จะเร็วได้ เห็นผมหรือยัง เห็นหรือยัง เขามองมาทางผม แสดงว่าเขาเห็นผมแล้ว เขายิ้มที่มุมปากเล็กน้อย ในที่สุด ผมก็ได้มาหยุดอยู่ตรงหน้าของเขา เขาก้มมามองผม และผมก็แหงนมองเขา เพียงเสี้ยววินาทีเขาโน้มตัวลงมา ปลายนิ้วชี้ตรงมาแตะที่ปลายจมูก เขากล้าสัมผัสผมด้วยล่ะ ดีใจจัง ดีใจจนอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเลย นิ้วชี้นั้นไล่ไปลูบหัวผมอย่างละมุน เขาเลี่ยงบริเวณแผล สักพักเลื่อนมาบริเวณคาง ผมมีความสุขเสียจนอยากจะตายไปซะเดี๋ยวนี้ ผมชอบรอยยิ้มของเขาในเวลาที่สัมผัสตัวผม เขาสัมผัสตัวผมโดยไม่สนใจมนุษย์รอบข้างจะมองเขาเป็นยังไง ความหอมหวานทุกอนูที่สัมผัส ต่อให้ตายไป ผมจะไม่มีทางลืมเป็นอันขาด ผมโน้มศีรษะลง พยายามจะใช้มันถูไถไปกับขาของเขา เขาเบี่ยงหลบ ผมลองอีกครั้ง เขาเบี่ยงหลบเช่นเดิม นั่นสิ หัวผมเป็นแผล คอผมเป็นแผล หากคิดในแง่ดี บางทีก็อาจจะกลัวผมเจ็บ แต่กลัวผมจะเจ็บกับความรังเกียจ มันคือเส้นบางๆระหว่างกัน อยากให้เขาอุ้ม ในสภาพนี้คงไม่มีหวัง ได้เท่านี้ก็ดีแค่ไหน ผมมันโลภมาก ได้คืบเขาเอาศอก เขาให้นิ้วเดิมมาแตะที่ปลายจมูกอีกครั้ง เดี๋ยวมานะ เจ้าของมาให้กิน สิ้นคำ เขานำมือออกทันที ไม่นะ ผมไม่ได้หิว อยู่เล่นกับผมต่ออีกหน่อยสิ ถึงอยากจะพูดแบบนี้ ทว่าเสียงที่เปล่งออกไปมีเพียงคำว่า เมียว เมียว เท่านั้น ยิ่งทำให้เขาเข้าใจผิดเข้าไปว่าผมหิว เขาเดินออกไปจากผม หันกลับมามองผมเพียงครั้งสองครั้ง ก่อนจะไม่หันกลับมามองผมอีกเลย ผมได้แต่เฝ้ามองตามหลังเช่นเดิม ผมจะรออยู่ตรงนี้ จนกว่าคุณจะมา ไม่ว่านานเท่าไหร่ผมก็จะรอ บางทีอาจจะเป็นเพียงคำโกหกเพื่อปลีกตัวออกจากผม บางทีเขาจะไม่กลับมาหาผมอีกเลยก็ได้ แต่ผมเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่เขาพูด ผมจะรอเขา แม้ว่าอาจจะต้องรอตลอดไปเลยก็ตาม ผมชะเง้อมองเขาครั้งแล้วครั้งเล่า ตรงหน้าประตูทางเข้ามาในที่ที่ผมอยู่ ทำไมถึงไม่มาสักทีนะ ผมไม่รู้หรอกว่านานแค่ไหน อาจจะนานมากหรือไม่มาก ผมไม่มีนาฬิกา ผมดูเวลาไม่เป็น ทว่า เวลาสำหรับแมวที่กำลังรอ ต่อให้ผ่านมาเพียงวินาทีเดียวก็นานเสมอ นานราวกับผ่านมาเป็นอาทิตย์ การรอคอยเป็นอะไรที่น่าเบื่อ ผมจึงออกห่างที่ผมอยู่ไม่มาก เดินมาใกล้ประตูทางเข้าขึ้นอีกหน่อย ระหว่างรอหาสิ่งที่แท้เล่นไปพลางๆ ถุงขยะมีกลิ่นของเศษอาหารอยู่ด้านใน เป็นเป้าหมายได้ดีเลยทีเดียว ผมไม่ได้หิว ผมเพียงแค่อยากเล่นเท่านั้น ผมกัด แทะ เล็ม ถามว่าสนุกไหม เขาตอบว่าไม่สนุกเลย เมื่อไหร่จะมาสักทีนะ ผมเบื่อจะแย่อยู่แล้ว เดี๋ยวมนุษย์ใจร้ายก็จะมาไล่ให้ผมออกจากพื้นที่แห่งนี้เสียหรอก ถุงขยะก็เหนียวจริงๆ กัดไม่ขาดสักที อะ นั่นอะไร ในขณะที่ผมแทะอย่างเพลินๆ จู่ๆก้อนวงรีด้านหนึ่งใหญ่ไล่ระดับจนถึงเล็ก ตกลงมาอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่เพียงแค่ก้อนเดียว ต้องสองก้อนเชียวนะ กลิ่นคล้ายไข่ แต่ลูกเล็กกว่าไข่ไก่ ผมเงยหน้าไปมองผู้กระทำ เอ้า นั่นเขากำลังอมยิ้มอยู่ อย่าบอกนะ สิ่งที่เขาเอามาให้ผมกินคือเจ้าก้อนวงรีนี่ ผมดมอีกรอบ เหมือนไข่ไก่ แต่เล็กกว่าไข่ไก่ เขามองการกระทำของผมอย่างฉงน ก่อนคุยกับมนุษย์อีกคนที่อยู่ด้านหลัง แมวมันไม่กินไข่นกกระทา ครับ ผมไม่กิน ความรู้สึกในใจกำลังบอกให้เราได้เจอกันอีกแน่ ฉะนั้นคราวหน้า ผมขอเป็นปลาทูนะ มาหาผมอีกนะ ผมจะรออยู่ตรงนี้